สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่างปานเหมือนเดิม สวัสดีพี่ๆน้องทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามา รับชม วันนี้ ผมจะมาแนะนำ การตรวจเช็คหลอด หลอดโคมไฟรุ่นเก่านะ หลอดไฟมันกระพริบ สตาร์เตอร์ก็กระพริบ แต่มันไม่ติด มันจะกระพริบตลอดเวลา สตาร์เตอร์ก็กระพริบแป๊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 บ หลอดไฟก็กระพริบแป๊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 บ ลักษณะนี้ ก็ ให้คิดว่า หลอดไฟเสียแน่นอนนะครับ ตามประสบการณ์ผมนะก็คือถ้าเจออาการนี้ส่วนใหญ่ หลอดไฟเสีย ถ้าสตาร์เตอร์ไม่ทำงานเลยเปิดสวิตช์มาปั๊บ เช็คไฟมาครบ เช็คไฟมา มาจุดนี้ครบ ไฟเข้า neutral เข้าเช็คแล้วครบไฟสองร้อยยี่สิบแล้วเปิดสวิตช์มา สตาร์เตอร์ไม่ทำงาน ก็คำนึงก่อนว่าสตาร์เตอร์เสียลองเปลี่ยนสตาร์เตอร์ดูก่อนนะครับสตาร์เตอร์ตัวหนึ่งก็ไม่น่าจะเกินยี่สิบบาทนะครับ แต่ถ้าอีกรูปแบบหนึ่งคือว่าตัดปัญหา ตัดปัญหาคือ ไหนๆก็เป็นแบบนี้แล้ว ซื้อหลอดไฟ แอล อี ดี มาใส่เลย เดี๋ยวผมจะต่อสายไฟเข้าแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว ถ้าเกิดปัญหาอย่างนี้ปุ๊บเราก็เปลี่ยนหลอด แอล อี ดี ใส่เข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ สายไฟเข้าไปก่อนนะ นิวตัน ใส่สายนิวตัน นี่ก็ ใส่ไฟ ใส่นะสีดำ เอาสีดำเป็นลายเป็นไฟ สีขาวเป็นนิวตัน นะครับไฟเข้าสองร้อยยี่สิบ อ่าผม จะทำให้ดูแบบนี้ก่อนนะครับ สมมุตินะครับ สมมติว่า หลอดไฟเสีย แต่ตัวนี้จะกระพริบตลอดเวลา นะกระพริบ กระพริบ กระพริบ กระพริบนะครับถ้าเป็นอาการแบบนี้ ส่วนใหญ่หลอดจะเสียครับ แต่ถ้า เปิดสวิตช์ บิดเข้าไปเลยเนี่ย ถ้าบิดเข้าไปเลยเนี่ยแล้ว สตาร์เตอร์ไม่กระพริบเลยอ่ะ ก็แสดงว่าสตาร์เตอร์เสียครับ แต่ทั้งนี้ผมบิดมันก็ติดเลยครับเพราะว่า ชุดนี้ไม่มีอะไรเสียหาย ผมมามาทำตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูกันเฉยๆนี่ก็ติดครับ แต่ถ้าผมยกตัวอย่างให้ดูก็คือว่าถ้ากระพริบแบบนี้ ตลอดเวลาเลยนะเปิดยังไงหลอดไฟก็ไม่ติดจะกระพริบตลอดเนี่ย นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ นะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้ตลอดเนี่ยแสดงว่าหลอดไฟเสียครับ ถ้าเป็นหลอดไฟเสีย เราตัดปัญหาไปเลย ก็ไปซื้อหลอด แอล อี ดี มาใส่ทีเดียว ก็คือถอดหลอดที่เสียออก แล้วก็ เอาหลอด แอล อี ดี มาใส่ แอล อี ดี ก็เป็นแบบนี้นะ ต้องเป็นหลอดรุ่นนี้ ไฟเข้าทั้งสองด้านนะครับเข้าด้านนี้เข้าด้านนี้ ก็คือเราสลับ สลับใส่ ขั้วอย่างนี้ก็ได้ สลับใส่อย่างนี้ก็ได้ ใส่ก็ให้เส้น ให้เส้นแถบนี้อยู่ด้านล่างนะครับ เพราะเส้นแถบแถบนี้จะเป็นเส้น หลอดไฟ แอล อี ดี ที่เรียงเป็นแถวอยู่ เรียงเป็นแถวอยู่นะครับ ด้านนี้ก็เป็นสาย ขาไฟ ด้านนี้เป็นนิวตัน มันจะถึงกันหมดครับสองขานี้จะถึงกันหมด นี่คือขานี้ขานี้มันจะถึงกัน จะถึงกันแล้วก็วิ่งเข้ามาหาหลอด แอล อี ดี ด้านนี้ก็เหมือนกัน ด้านนี้ก็ถึงกัน แล้วก็วิ่งมาหา แอล อี ดี ด้านนี้จะเป็นบวก ด้านนี้จะเป็นลบ แล้วแต่ใส่ด้านไหนก็ติดหมดครับ ถ้าเป็นขั้วแบบสองด้านแบบนี้นะ อ่ะแล้วผมมาใส่ให้เลย อ่าลืมแนะนำว่า ถอดสตาร์เตอร์ออกก่อนครับ ถ้าเราใส่หลอด แอล อี ดี เข้าไป ให้ถอดสตาร์เตอร์ออกเลยไม่ต้องใช้ เพราะ ไฟจะวิ่งจาก line neutral ไฟอ่า neutral จะวิ่งมาเข้ารอที่ขาหนึ่งข้าง แล้วก็เส้นสายไฟวิ่งไปเข้า ballast วิ่งไปเข้า ballast ออกจาก ballast มาเข้าขาอีกหนึ่งข้าง ก็ด้านนี้ขาด้านนี้ก็เป็นไฟ ด้านนี้เป็นไฟ ขาด้านนี้เป็น neutral อ่าใส่เข้าไปเลย นะครับติดแล้วนะครับ กลับด้าน นะฮะกลับด้าน กลับด้าน นะครับติดเหมือนเดิมครับ ใส่ขาด้านไหนก็ได้ครับ เพราะว่าขั้วทั้งสองด้านสามารถสลับได้ แต่ถ้าใส่บิดบิดผิดทางนะ ความสว่างมันก็จะลดลง นะครับเราจะเห็นเส้น เป็นเส้นๆนี้ในหลอดก็คือเส้นหลอด แอล อี ดี ดังนั้นถ้าเราจะใส่เราก็ เอาไว้ด้านล่าง อย่างนี้ครับ นะหวังว่าเพื่อนๆคง เข้าใจนะ ไม่ได้ยากเลย เพียงแค่ ถอดสตาร์เตอร์ออก ก็ใช้ได้แล้วครับ อืม เพื่อนๆถ้ามีเสียแบบอาการนี้อย่างที่ผมบอกนี่นะ ก็ลองเอาไปแก้ไขเบื้องต้นดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องสายอาชีพ by ช่างปานด้วยนะครับ สวัสดีครับ